เราจะขึ้นใช่ไหม
ใช่พี่เริ่มแล้วลองดูเลย
สวัสดีครับ พบกับผมจอสกับ SK Auto Car นะครับ ก่อนอื่น เช็คเสียงให้ก่อนนะครับว่าเสียงมาไหม นะครับ มาแล้ว
เริ่มแล้วลองดู
เริ่มแล้ว สวัสดีครับ พบกับผมจอสกับ SK Auto Car นะครับ ก่อนอื่น เสียงมาดี นะครับ ก็ หา
เปิดสุดไหม
สุดแล้วสุดแล้ว นะครับ ก็เอาเป็นว่าวันนี้นะฮะอย่างที่รับปากกันไว้เมื่อคราวก่อนนะครับ ในเรื่องของรถกระบะนะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วที่ผมรีวิวไปเนี่ยเรามีโปรพิเศษในเรื่องของ3แบรนด์ร้อยนะครับ3แบรนด์ร้อยมีอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นHonda Toyota แล้วก็ Isuzu ซึ่งวันนี้ผมอยากจะมานำเสนออีกคันหนึ่งนะครับ เป็นรถกระบะ Isuzu นะครับ ซึ่งอยู่ในโปรนั้นเหมือนกันนะฮะก็เป็นเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ถ้าจากรีวิวที่แล้วกับรถกระบะ Isuzu นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะฮะกับรถ Isuzu คันนี้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นอะไร ราคาเท่าไหร่อย่างไรมีฟีเจอร์ออปชั่นอะไรบ้างนะครับ กับ SK Auto Car แล้วก็ผมจอร์จแล้วก็ทีมงาน SK Auto Car นะครับ มีผมจอร์จมีคุณหมูหวานแล้วก็คุณป้าเปิ้ลนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะฮะ คันที่ท่านผู้ชมได้เห็นกันอยู่นี่นะฮะก็เป็น Isuzu นะครับ All New D-Max นะครับ 2.5 ลิตรนะฮะ Isuzu All New D-Max 2.5 ลิตรก็คือ 2,500 cc นะครับ Space Cab นะฮะแคปเปิดได้ Highlander นะครับ ตัว Z เรียกว่ารุ่นตัว Z นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 DDI Turbo VGS นะฮะ เป็นอะไรที่นิยมกันมากในตอนนี้นะที่เขาเรียกกันว่านวัตกรรมเปลี่ยนโลกนะครับ มาในสีบรอนซ์ทอง สีทองนะครับ เอกลักษณ์ของรุ่นนี้จะเป็น All New ก็คือจะเป็นไฟตาเฉียงแล้ว นะครับ จะเป็นไฟตาเฉียงมีไฟ โปรเจคเตอร์นะฮะแล้วก็มีสปอตไลท์ในกันชน นะครับ ด้านล่างนี้จะเป็นสปอตไลท์ในกันชนนะฮะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Isuzu เขาเรียกว่านวัตกรรม พลิกโลกนะครับ รุ่น Highlander แล้วที่เพิ่มเติมมาให้มีเสน่ห์มากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะฮะ265 60 18 นะครับ เป็นกุญแจรีโมทนะฮะ เป็นแคปนะฮะ กระบะขนาดใหญ่นะครับ คันนี้จะมีเครื่องเสียงมาพอสมควรนะครับ ไม่ได้มากมาย แต่ก็พอโอเค เขาเรียกว่าได้อรรถรสในการฟังนะครับ ยังมีกล้องสองหลังให้คุณผู้ชมได้อีกนะครับ นะเป็นเครื่องยนต์ตัว Z นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนเลยเป็นตัว Z นะครับ เครื่องยนต์ DDI VGS นะครับ VGS ก็คือตัวเทอร์โบแปรผันนะครับ แล้วก็มีกล้องส่องหลังให้ด้วย กล้องส่องหลังที่มากับตัวรถเลยนะครับ ก็เป็นนวัตกรรมที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะกับรถกระบะในยุคนี้นะครับ คันนี้เนี่ย ปี 2013 นะครับ เป็นรุ่นปี 2013 นะฮะผมจัดจำหน่ายในราคา 488,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในฝั่งผู้โดยสารกันนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนภายในนะครับ นะจะออกแนวคลาสสิกนิดนึงถ้าเบาะแคปนะครับ จะเป็นออกดำแดงสวยงามมากครับ คือดำแดงนี่คือเขาจะ มีในเรื่องของ ตัวเครื่องเสียงนะฮะมีpower amp มี sub ที่อยู่ที่ด้านเบาะหลังนะฮะแล้วก็ยังสามารถที่ นั่งได้นะฮะเป็นแคปนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความชอบนะฮะของท่านผู้ชมนะที่สนใจนะครับ ก็ไม่ได้เสีย ผมว่ามันไม่ได้เสียเนื้อที่การใช้สอยไปเท่าไหร่เลยนะครับ แล้วด้านหน้าก็จะเป็น พวงมาลัย power นะครับ เกียร์ธรรมดา นะหรือเกียร์ manual หน้าจอ touch screen นะครับ รวมกล้องส่องหลังให้ด้วย นะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์ Airbag ABS นะครับ multi ตัวนี้ไม่มี multi นะ เป็นตัวปี 13 นะครับ ตัว Z แต่เครื่องยนต์สมบูรณ์นะฮะ ช่วงล่างคอนโซลเบาะยังไม่ทรุดนะครับ เบาะสมบูรณ์ นะ ปี 2013 ตัว 2.5 ลิตร DDI นะครับ VGS นะฮะ 488,000 บาทนะครับ ก็เอามานำเสนอให้คุณผู้ชมเป็นรถสวยๆ เป็นรถเดิมๆนะครับ ตัว Highlander มีล้อแม็กให้ด้วย 18 นิ้ว นะฮะท่านใดสนใจก็ inbox ฝากเบอร์ฝากไลน์กันเข้ามา เดี๋ยวเราไปดูด้านฝั่งผู้ขับขี่ นะครับว่า เลขไมล์เท่าไหร่นะแต่ผมเชื่อได้ว่าคันนี้เลขไมล์ไม่ถึงแสนกิโล เป็นตัวที่น่าสนใจเนื่องจากว่าเพราะไมล์มันไม่ถึงแสนกิโลนะครับ มันเป็นค่อนข้างใหม่นะฮะ เดี๋ยวลองสตาร์ทดู นะครับ มาดูกันเลยว่าไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่นะฮะ ก่อนอื่นผมแนะนำตรงนี้ก่อนดีกว่าจากประตูมาเลยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ central lock แล้วก็ กระจกไฟฟ้าที่ประตูนะครับ นี่นะฮะ central lock นะครับ แล้วก็มี ลำโพงซ่อนอยู่ที่ตัวกระจกหูช้างด้านในนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ กุญแจรีโมทนะฮะ เลขไมล์ขึ้นมาแล้วนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 79,038 กิโลนะครับ กับ ISUZU All New นะฮะ 2.5 Z Ddi VGS นะครับ และที่ผมบอกว่าจะมีกล้องส่องหลังให้ด้วยนะครับอันนี้ผมเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ก็จะมีกล้องส่องหลังให้ด้วยนะก็บอก มีตัวบอกสเกลในเรื่องของการถอยด้วยนะถอยง่ายนะเพราะเนื่องจากว่าตัวรถกระบะนี่ค่อนข้างใหญ่แล้วเวลาเราถอยเนี่ย นะครับ เดี๋ยวนี้ยุคนี้นะฮะก็จะถ้าจะทันสมัยกันก็ต้องมีกล้องพวกนี้นะฮะแล้วก็ยังมีกล้องหน้าให้อีกด้วยนะฮะแต่กล้องหน้าตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่เหลือมีแต่สายให้เท่านั้น นะครับท่านใดสนใจนะครับ 488,000 บาทเท่านั้นนะครับปี 2013 นะครับ Isuzu 2.5 ลิตรนะครับ DDI นะครับ All New นะฮะ Z Space Cab นะครับตัวเบาะภายในก็ ตัวเบาะยังเป็นเบาะเดิมผ้าเดิมนะฮะเบาะยังไม่ทรุดนะครับ เดิมๆโครงหลังคาฝ้าหลังคาก็เดิมๆนะครับ นะฮะ คือรถที่ผมนำมานำเสนอเนี่ยจะเป็นรถที่ค่อนข้าง จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ว่าสวยมากนะครับอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะฮะ inbox ฝากเบอร์ฝากไลน์กันเข้ามาเลยติดตามกันได้นะฮะ inbox เข้ามาอยากจัดที่ไหนนะฮะรถ ชื่อเพจของผมนะฮะรถมือ2ระยอง SK Auto Car นะครับหรือติดตามได้ในช่อง YouTube Channel นะครับ MAC ระยอง นะครับ นี่นะทางด้านล่างด้านหลังของแคปนะฮะก็จะเห็นตัวลำโพงนะครับ นี่นะผมเปิดให้ดูเลย นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ตัว power amp นะครับจะอยู่ซ่อนอยู่ด้านเบาะหลัง ซึ่งจริงๆแล้วถ้ามองกันแล้วเนี่ย ไม่ได้เสียเนื้อที่ในการโดยสารด้านหลังไปนะฮะ ก็ยังเหมาะสำหรับการใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็เหมาะในสุนทรีในการใช้ฟังเพลงนะครับท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องของเสียงเพลงนะครับแนะนำกันเลยคันนี้เลยนะครับราคาไม่สูงฮะ 488,000 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปชมตัวห้องเครื่องยนต์กัน นะครับ ว่าเดิมๆขนาดไหนแล้วก็ตัวฝากระโปรงคานหน้าเป็นอย่างไร นะครับ เชิญได้เลยครับ เป็นตัว Highlander นะฮะตัวยกสูง โอ้ ฝนตกฝนตก เมื่อเช้าชุ่มฉ่ำเลยฝนตก นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะฮะ Isuzu DDI VGS Turbo นะฮะคือเทอร์โบแปรผัน แล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นปั๊ม ABS นะครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยก็มาครบเหมือนกันนะฮะกับตัวรุ่นนี้ เครื่องยนต์ยังเนียนๆใสๆไม่มีคราบน้ำมันเลยนะครับ 79,000 กว่าโลนะครับ น็อตฝากระโปรงประตู นะครับ นะตะเข็บคานเคินเดิมหมดนะครับ ท่านใดสนใจก็ รีบเลยนะฮะ เพิ่งเข้ามาไม่นานนี่นะฮะคันนี้นะครับกับ ISUZU และอยู่ในโปรด้วยนะฮะ3แบรนด์ร้อย นะครับเพจยังเดิมอยู่เลยนะครับ ตอนนี้สวยจริงๆนะครับห้องเครื่องนะฮะห้องโดยสารยังเดิมๆอยู่ มีเพิ่มเครื่องเสียงมานิดหน่อยนะครับผมถือว่า โอเคนะท่านเอาไปแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยล้อแม็กก็มาครบถ้วนยางเยิงมาครบเลย นะครับถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะฮะ กับหลายๆท่านที่มองหารถยนต์กระบะ ที่เป็นแคปแล้วก็เป็น ISUZU ที่เป็นแบรนด์ ยอดนิยมอยู่ในขณะนี้นะฮะซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่ใช่เจ้าของแบรนด์แต่ว่า ถ้าด้วยอาชีพนะครับคันนี้ก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่า เขาที่เรียกกันว่านางฟ้าก็ว่าได้นะครับกับ ISUZU All New นะฮะ 2.5 ลิตรนะครับ Space Cab ตัว ZDDI นะครับ VGS ปี 2013 488,000 บาท นะครับยินดีนะฮะกับ SK Auto Car ที่ท่านผู้ชมอยากจะเป็นเจ้าของ Inbox ฝากเบอร์ฝากไลน์นะครับหรือส่งเอกสารติดต่อเข้ามานะครับมีผมจอร์จเป็นแอดมินแล้วก็คุณหมูหวานคุณป้าเปิ้ลนะครับ ให้คำตอบในการเช่าซื้อจะเช่าซื้ออย่างไร แล้วเกี่ยวกับเรื่องโปรที่ผมออกไปแล้วนั้นนะฮะ300เป็นอย่างไรเงื่อนไขอย่างไรนะฮะ สนใจติดต่อเข้ามาเรามีทางออกทุกสาขาอาชีพนะครับให้ท่านผู้ชมได้เป็นเจ้าของกันนะครับ แล้วก็อยากจะทดลองขับ หรืออยากจะมาสัมผัสรถเป็นๆว่าเป็นอย่างไรจากจะมามุดดูใต้ท้องอยากจะ ตะแคงรถพลิกรถยินดีฮะเข้ามาขอเพียงท่านติดต่อเราเข้ามาเท่านั้นนะครับ ฝนกำลังจะตก เต็นท์ของผมอยู่ที่ไหนนะครับ <laughs> ถนนตะกวนหาดทรายทองที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นะครับ จากฝั่งนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธเข้ามากิโลกว่าๆนะครับอยู่ขวามือนะครับแต่ถ้าเลยไปตรงไปก็จะเป็นหาดทรายทองนะครับ ขวามือก็จะเป็นปตท GC ซ้ายมือก็ชุมชนเกาะยาชา นะครับ เต็นท์ของผม SK Auto Car รับซื้อรับ เทิร์นรถจำหน่ายรถยนต์มือสองทุกชนิดนะครับ ไม่ใช่มีแค่ที่ท่านผู้ชมได้เห็นเท่านั้นนะฮะเรายังมีอีกมากมาย ทุกรุ่นทุกแบบใช้ตรงตามความต้องการของคุณผู้ชมนะครับ และถ้าท่านเข้าไปดูในเพจนะฮะ รถมือสองระยอง SK Auto Car เราก็จะมีในกลุ่มของ300นะฮะให้ท่านผู้ชมได้เลือกไม่ว่าจะเป็น Isuzu Toyota หรือ Honda นะครับ ท่านชอบรุ่นไหนชอบคันไหนแบบไหนนะฮะติดต่อเข้ามานะครับเรามีพิเศษทุกคันนะฮะเพียงแค่ท่านติดต่อเราเข้ามามีความประสงค์ ต้องการจะซื้อรถซื้อหารถไว้ใช้งาน ขอให้แจ้งเข้ามาครับ เรายินดีให้คำแนะนำเรายินดีให้คำปรึกษา เรายินดีให้บริการ นอกเหนือจากการขายแล้วก็ยังบริการหลังการขายอีกนะครับ กับผม จอร์ดแล้วก็ทีมงาน SK Auto Car นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายที่ จะรีวิวเดี๋ยวเราไปรีวิวกันใน ข้างหน้าก็จะมีรถมาอีก แต่ก่อนจะจากกันนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าช่วงนี้โควิด -19 กำลังระบาดเยอะมาก นะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ หลายๆท่านนะครับ บางจังหวัดก็เริ่มจะประกาศล็อกดาวน์กันนะฮะ ก็ ดูแลสุขภาพกันอย่างดีนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยความปรารถนาดีและความเป็นห่วงของทีมงาน SK Auto Car นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงทาง SK ที่เชิญชวนกันเข้ามานะครับ ของเราดูแลอย่างดีเรามีขั้นตอนในเรื่องของการตรวจสอบ นะครับ ก็ ขอขอบคุณนะฮะลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ติดตามนะครับ และลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะครับ เรายินดีให้บริการเสมอ และเดี๋ยวเราไปพบกันในรีวิวหน้า วันนี้ก็ขอฝากกับ ISUZU นะครับ 2.5 Space Cab ตัว Z ปี 2013 488,000 บาท ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามในเพจ SK Auto Car รถมือ 2 ระยอง SK Auto Car แล้วก็ช่อง YouTube Channel MAC ระยอง วันนี้ผมจอร์ดแล้วก็ทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ